ทำไมถึงเลือก เส้นไหมมองเห็นอะไรในเส้นไหม
อันแรกเลยถ้าความรู้สึกแรกแน่นอนเป็นของที่เรามีเราใช้อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมแต่ว่าจริงๆลึกๆแล้วเนี่ย
ครับ
เคยคิดเหมือนกันนะคะเพราะว่าเส้นไหมต้นทุนสูง
อืม
เคยคิดจะเอาเส้นใยอย่างอื่น แต่ว่า อย่างหนึ่งคือเส้นไหมเขาเป็นเส้นใยยาวอะ ไม่มีขนไม่ระคายผิวอะไรอย่างเงี้ยคือเราเคยลองโทษนะคะอย่างขนสัตว์เองตัวเองก็ไม่ชอบมันจะคันๆเนาะ
อืม ครับ
แล้วฝุ่นก็จะฟุ้งกระจาย
อ๋อ
ความแข็งแรงเองก็สู้ไม่ได้อย่างเราเตรียมเส้นยืนเนี่ย เป็นอะไรที่เราต้องดึงให้ตึงนิดนึงเพราะฉะนั้นเส้นใยที่มีความแข็งแรง
ครับ
มากๆน่าจะดีกว่า นะคะเราก็จะแนะนำว่าจริงๆอย่างลูกค้าเองที่ซื้อกี่ไปเนี่ยเขาก็ถามว่าใช้ฝ้ายได้ไหมหรือใช้อย่างอื่นได้ไหมบอกว่าจริงๆได้ทุกอย่างข้อจำกัดมีอยู่นิดเดียวคือเส้นที่ใช้เป็นเส้นยืนควรจะเรียบและเหนียว
อืม ครับ อืม
แต่ว่าเส้นที่จะเอามาทอค่ะจะมีปุ่มมีอะไรให้เป็น texture ขึ้นมาได้ไม่มีปัญหาแต่เส้นยืนเองเนี่ยขอให้เรียบแล้วก็เหนียวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งั้น แล้วเราอีกอย่างหนึ่งพื้นที่ตรงนี้มันจำกัดและเป็นพื้นที่ปิด
ครับ
ถ้าเราใช้โทษนะคะอย่างใช้ฝ้ายหรือใช้ขนสัตว์ที่มันมีขนเยอะๆมันจะเป็นใน
อ๋อจะฟุ้ง กระจาย
ฟุ้งกระจายในห้อง
เกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจด้วยใช่ไหมครับ
เพราะว่า เราเคยมีลูกค้าที่เขาซื้อกี่แล้วเขาขอให้ช่วยลอง เส้นวูที่เขาเตรียมมาให้อะค่ะ
อ๋อ
มันฟุ้งพอสมควรเลยแหละ ซึ่ง ทำงานเราก็แบบคันจมูกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าคือใช้ของดีเราก็สบายใจลูกค้าก็สบายใจเนาะ
เออ เห็นว่าพี่ทำงานตรงนี้มีความสุขเล่าไปก็ยิ้มไปเล่าถึงลูกค้าที่จริงกลายเป็นเพื่อนเสียส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
จริงได้สิ่งดีๆตรงเนี้ยพี่ได้อะไรมาบ้างครับ
จริงๆนอกเหนือจากธุรกิจนะจริงๆเรายังบอกว่าธุรกิจเรายังเตาะแตะอยู่เลยทุกวันนี้
ครับ
ไม่หรอกก็มันได้มากกว่านั้นจริงๆคือแน่นอนอย่างที่เมื่อกี้พูดไปว่าได้เพื่อนเนี่ยจริงๆเลยค่ะคือลูกค้าบางท่านนะทำชิ้นงานกับเราไม่ได้เยอะชิ้นมากเพราะเขาไม่ได้มีเวลา
อือฮึ
แต่ปีใหม่แวะมาเอาขนมมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
หรือว่าผ่านมาแวะมาทักทายมานั่งคุย
อืม
คือ พวกนี้เป็นอะไรที่เราดีใจนะคะถึงแม้เขาจะไม่ได้บอกว่าวันนี้แวะมาทอผ้าแต่แวะมาคุยแวะมาอะไรแบบหรือบางทีลูกค้าบางท่านอยู่อเมริกานะคะ
อือฮึ
มาเมืองไทยมาเรียนกับเราแค่ครั้งเดียวอะปีนี้มาอีกแวะเอาหนังสือมาให้เล่มนึงบอกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โฮ
ซึ่ง ปลื้มมากเลยนะคะแบบ บางทีพี่เขาอาจจะจำชื่อเราไม่ได้หรือเราเองก็ยังจำชื่อพี่เขาไม่ได้นี่พูดตรงๆเลยนะเพราะเขามาแค่ครั้งเดียวแต่เห็นหน้าจำได้อะแล้วเขา
ครับ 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 อืม
เห็นหนังสือเล่มนี้แล้วบอกว่าน่าจะมีประโยชน์กับ The Loom เลยซื้อมาฝากอะไรอย่างเงี้ย
อืม นึกถึงอืม
เป็นอะไรที่เหมือนกับได้มากกว่านั้น
อืม ตรงนี้สุดท้ายอยากให้ช่วยฝากนิดนึงนะฮะเพราะว่าดูเหมือนตรงเนี้ยก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่
ค่ะ
เหมือนจำลองสมัยก่อนหน่อยเนาะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยอยากให้คนมองเห็นคุณค่าอะไร
จริงๆแล้วเนี่ย สำหรับ The Loom เองอะนะคะเราอาจจะไม่ได้มีส่วนช่วยเกี่ยวกับอนุรักษ์วัฒนธรรมโดยตรงมากนักอะนะคะแต่ว่าทางเราก็รู้สึกดีที่เราเป็นส่วนหนึ่งเป็นเฟืองเล็กๆตัวหนึ่งที่ถ้าคนในกรุงเทพหรือคนในเมืองเองหรือต่างจังหวัดเองที่มีโอกาสเข้ามากรุงเทพมาได้เรียนรู้วัฒนธรรมการทอผ้ากับเรา
ครับ อืม
แล้วรู้สึกชอบ สังคมมีการตื่นตัว
อืม
เด็กรุ่นใหม่เองที่อยู่ในกลุ่มหมู่บ้านเองที่เขามีการทอผ้าอยู่แล้วตื่นตัวอยากจะกลับไป สืบสานตรงนั้นต่อพี่จะรู้สึกดีมากเพราะรู้สึกว่า ถึงแม้เราจะไม่มีโอกาสตรงนั้นแต่ถ้าทำให้การทอผ้าเนี่ยมันกลับมามันคึกคักได้อีกเนี่ยค่ะเราก็จะรู้สึกยินดีไปด้วยก็อยากจะฝากนะคะว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในหมู่บ้านที่เขาทอผ้าอยู่แล้วหรืออยากจะมาทอกับเราก็ลองมาสัมผัสดูแล้วคุณจะทราบว่ามันก็มีเสน่ห์อีกแบบนึงด้วยอะค่ะ
อืม อืม โอเคอ๋อถ้าฟังอย่างนี้มีคนสนใจอยากจะมาที่ร้านทำไงบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะก็ เรียนเชิญนะคะร้าน The Loom เราอยู่ที่ทองหล่อซอย 13อะนะคะ เข้าจากปากซอยมาประมาณสัก200เมตรชื่อร้าน The Loom ถ้ามาไม่ถูกก็โทรมาได้นะคะที่
อืม อืม ครับ
02 ค่ะ 712 7823 ค่ะ
อืมมาถึงก็มีกี่พร้อมมาแต่ตัวต้องเตรียมมา
ค่ะมาแต่ตัวเลยค่ะ
อืม
ก็ถ้าสะดวกโทรมานัดหมายกันไว้นิดนึงก่อนก็ดีนะคะ
อื มครับรับเดี่ยวรับเป็นหมู่คณะอะไรไหมฮะ
ได้ทั้งหมดเลยค่ะเราสอนจริงๆเราอะตั้งใจจะสอนตัวต่อตัวเลยนะคะถ้ามีหมู่คณะเองเนี่ยถ้าใหญ่มากบางทีเรายังขอให้สปลิตเป็น2กลุ่มอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
อืมเพราะแบบอยากให้เป็นจริงๆ
อยากให้เป็นจริงๆใช่
เป็นจริงๆใช้เวลาไม่เยอะ
ไม่เยอะค่ะ2ชั่วโมงก็เป็นแล้วค่ะ
อืม โอเคครับใครสนใจก็เชิญนะครับที่ The Loom ครับโอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นการผสมผสานที่ลงตัวทีเดียวนะครับระหว่างภูมิปัญญาดั้งเดิมของไทยกับงานอดิเรกกลายเป็นชิ้นงานศิลปะร่วมสมัยที่น่าสนใจครับ ไทยคิดไทยทำ สวัสดีครับ